สวัสดีครับ ผมแก้ปัญหาท่อตันช่างต้องนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาพื้นห้องน้ำตันนะครับ สาเหตุหลักๆที่ตันนะครับ ผมจะเป็นเส้นผมนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะรีโนเวทห้องน้ำนะครับทำใหม่นะครับ ผมปูกระเบื้องอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีเศษปูนอะไรร่วงลงไปอย่างนี้แหละครับ เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่างูเหล็กตัวนี้นะครับ ผมเป็นเครื่องมือจากต่างประเทศนะครับแก้ไขรวดเร็วทันใจนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับผม เครื่องมือตัวนี้สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นห้องน้ำซิงค์ล้างจาน ชักโครกนะครับ หรือจะเป็นท่อเมนของบ้านนะครับผมค่าบริการนะครับจะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นท่อเมนของบ้านนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 บาทครับผมมีรับประกันผลงานไว้ให้ 45 วัน ถ้ากลับมาตันภายในรับประกันนี้ไปแก้ให้ฟรีเลยทำงานทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับผม นี่นะครับเป็นเส้นผมติดขึ้นมาเป็นม้วนแบบนี้เลยนะครับผม ทุกปัญหาท่อตันนะครับ แก้ไขได้ด้วยงูเหล็กนะครับ
แล้วไม่ต้องแล้วลูกไปอย่างนี้เชื่อแล้วเพราะวันนั้นที่ให้คนนั้นทำอ่ะนายายแท่นไป150แต่วันนั้นคงจะไม่เยอะอย่างนี้ไงวันนั้นแค่ 3-4 วันพอมันตันยายก็เรียกเขามาเลยเดี๋ยวเส้นผมก็มันจะรู้
ปรึกษาหรือสอบถามได้ที่นะครับ add ไลน์ครับเป็นเบอร์ 0623902826 หรือโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ยินดีให้บริการครับ